และมื้อนี้เตยก็สิพาไปงานบวชพระแจ๊บๆที่จังหวัดกาฬสินธุ์แต่ก่อนสิไปอยากให้ทุกคนมาเบิ่งคิ้วของคุณพี่ท่านนี้ก่อนมางามคักแท้หลังจากนั้นพวกเราทุกคนก็ได้ออกเดินทาง ในระหว่างทางอาจารย์ต่ำเพิ่นก็ได้พาแวะเที่ยววัดภูม่านฟ้าอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์เป็นวัดที่สร้างด้วยปราสาทหินแต่วัดเพิ่นสร้างบ่ทันแล้วผู้ใดอยากร่วมทำบุญก็มาทำบุญนำเพิ่นได้เด้อค่ะหลังจากนั้นเพิ่นก็ได้พาแวะอีกหม่องหนึ่งซึ่งเป็นปราสาทเขาพนมรุ้งหม่องนี้แหละทุกคนหม่องที่เจ้าแม่นาคีเพิ่นเลื้อยออกมา เป็นสถานที่เก่าแก่ที่ปู่ย่าตายายเฮาได้อนุรักษ์และยังคงความสวยงามให้เฮาได้ชื่นชมกันจนถึงเท่าทุกวันนี้ หลังจากนั้นพวกเฮาก็ได้เดินทางต่อเพื่อไปร่วมงานบวชพระแจ๊บพอถึงงานก็ได้มาร่วมปลงผมนาคได้มาร่วมอนุโมทนาบุญกับน้องในครั้งนี้ แขกที่มาร่วมงานเพิ่นก็หลายพี่ป้าน้าอาก็ได้มาตู้มมาโฮมกัน และที่ขาดบ่ได้เลยก็คือคุณแม่วุ้นเส้นบอกเลยค่ะ งานนี้ม่วนจอยกันสุดๆ